ทำลายทรัพย์สินของวัดทำไม ดูครับเจ้าหน้าที่ทำลายทรัพย์สินของวัด โยน ที่กั้น ทิ้งลงของแอนนะครับเจ้าหน้าที่ ทำลายข้าวของวัดนะครับ ดูว่าชาวพุทธเขาทำแบบนี้กันจริงหรือเปล่าเนี่ย ผลจากการเจ้าหน้าที่ ดันพระนะครับล้มไประเนระนาด บางคนก็เตะเจ้า หน้าที่บางคนก็เตะพระนะครับ
ที่อยู่ไหน ทำไมต้องแทงวัดเลยเชิญคนเข้ามาวัดเขาออกบ้านแถวนี้ให้ลำบาก
คุยกันดีๆไม่ได้
คุ้มกันไหมเนี่ยเงินเดือนไม่กี่ตังค์อะคุ้มกันไหม
เราก็แค่ดันกันเฉยๆเนาะกัน
เราดูหน้าตาคน
เฉยๆนะ ครับเมื่อกี้มีหมัดสวนมาอาจจะไม่ได้ตั้งใจอาจจะดัน
ไม่ทะเลาะกันนะครับ
พอ แล้วจะรวมกลุ่มออกมาทำไมครับชาวบ้านที่จะออกเราปล่อยให้ออกนะครับ ไม่มีการจับไม่มีการทำประวัตินะครับ
เข้าวัดมาทำบุญนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ห้ามไว้
ใจเย็นนะใจเย็น
แล้วจะรวมกลุ่มออกมาทำไมครับ
คุยกันดีๆก็ได้นะครับเสียงดัง นี่เราถ่ายทอดสดอยู่นะครับตำรวจภูธรภาค 1นะครับ จากสพอสมุทรปราการ
ถอยใช่ไหม ครับถอยเข้าไปดีกว่านะ อย่าให้มันเกิดความรุนแรงเลย
แต่คุณก็อยู่แค่นี้ใช่ไหม
ออกนะออกได้ครับออกได้ไม่มีใครกั้นนะครับตำรวจไม่ได้จับไม่ได้ทำประวัตินะครับ
เพื่อขอคุณของเราเข้าไม่ได้อะไรเลย
เราได้จะไปเข้าไม่ได้อ่ะ
อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ ตามมาตรา 44 นะครับ
พอ เราพี่น้องกัน เราพี่น้องกันนะไม่ใช่คนต่างประเทศ
กลับเสียเวลา เสียเวลา
ว่าเจอคนละครึ่งทาง ทั้งสองฝ่ายอยู่ตรงนี้แหละ
เสียเวลาคุยกับไอ้พวกนี้
เราจะไม่เข้าตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ไม่มี
กินเงินเดือนเรา
เดินมาตรงไหนนี่
ตอนนี้ขอคนละครึ่งทางก่อน
ผมออกความเห็นไม่ได้ครับผมเป็นผู้น้อยเลยนะครับผบ.ร้อยคนเดียว
กลับไปภาคดีกว่านะครับตำรวจ
เราขอคนเข้าวัดเอง เราขอคนเข้าวัดเอง
หัวใจไหม หัวใจไหม
ทำไมผัก
หัวใจไหม
ไม่ ทำไมผักผู้หญิง ในนี้มีทั้งผู้หญิงนะครับ แต่เจ้าหน้าที่
ไปครับเชิญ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 เชิญครับเชิญเชิญ
เมื่อกี้คือเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ กำลังคุยกันเจรจากันอยู่ดีๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็ผลักพระ ซึ่งมีผู้หญิงด้วยนะครับ เหตุการณ์ชุลมุน ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ฟังเหตุผลอะไรนะครับ พระอย่างเดียว ซึ่งทาง พระสงฆ์ก็คุยกันแล้วนะครับ การเจรจากันแต่ไม่รู้ว่าอะไรคือจุดประสงค์ของ
โยมเปียกฝนเปียก
เลยกลับมา
ตายทำไมไม่ช่วยกันแล้วเหรอ200 คนเองอ่ะ
หยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อน หยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับ หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
คนเป็นลม
เอาเดี๋ยวเราหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
คนเป็นลม
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
ผู้หญิงนะครับผู้หญิงจนกระทั่งเป็นลมนะครับ
ผู้ชายช่วยปกครองก็ได้ครับผู้ชายช่วย
ดูความ ไม่มีมนุษยธรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เจ็บไม่ออก
มีทั้งผู้หญิงก็ผลักจนล้ม ล้มแต่ก็ยัง ผลักอยู่นะครับ ความเห็นอกเห็นใจชาติลูกผู้ชาย ที่ทหารฝึกมาตำรวจฝึกมาก็ เอามาใช้ไม่ได้นะครับ
ปิดปากหายใจไม่เข้า หายใจลึกๆหายใจลึก
ไม่เห็นใจนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่เห็นใจเลย
นอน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 ยกขาสูง
เปิดข้างเปิดข้าง
เปิดข้างเลยครับ
ใจเย็นหนู ใจเย็น
บ้านป่าเมืองเถื่อนก็แบบนี้แหละครับใช้มาตรา 44 โดยไร้เหตุผล
ตัวล่อให้คนอื่นเข้า
ครับพอแล้ว
เก่งรองเท้าแต่ตะคริวจะกินเนี่ย
พอก่อน เราเงียบนะเราเงียบ
ก็เลยแน่นเนี่ย
เราไม่ได้คิดอะไรหรอกเราอยากจะ เพื่อ เอาโยมของเราเข้ามา แต่เมื่อพวกเราเห็นว่าการทำหน้าที่ของเรา ได้แค่นี้ก็คงได้แค่นี้ <coughs> เดี๋ยวเรา ถอยนิดนึง ถอยนิดนึงครับถอยนิดนึง
ถอยอย่าปะทะกับเจ้าที่ถอยมาก็ถอย
ครับถอยก่อนครับถอยก่อนครับ
ญาติโยมจะมามันก็มาไม่ได้นะครับ
รองเท้าใครครับ รองเท้า อ้าวพี่โชคไปไหนแล้วพี่สมโชค
พี่สมโชค
พอก่อน พอก่อน นั่งก่อน
นั่งก่อนครับนั่งก่อน
เอานั่งเลยครับนั่งเลย
นั่งเลยพวกเรานั่งเลย
นั่งเลยครับนั่งเลย เราพอแค่นี้นะครับนั่งตรงนี้เลยครับนั่งเลยครับ
นั่งเลยพวกเรานั่งเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนครับ แต่เราพอแค่นี้นะครับพอแค่นี้นั่งก่อน
วิธีการแบบนี้ไม่ใช่วิธีการของเรานะครับ
มือถือไม่ทราบใครเอาไปเจอบ้างครับมือถือครับไปรับเลยครับ
เอาไปแล้วซื้อถวายใหม่ด้วยนะ
เอาเรานั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งนะ คงพอแค่นี้นะครับพอแค่นี้นะครับ ก็เราก็อยากปกป้องพุทธศาสนาของเรานะครับ เราไปต้อนรับชาวพุทธของเราที่มานะครับ เพราะข้างหน้าของเรามีเยอะนะครับแต่ยังเข้าไม่ได้นะครับ เราก็เลยคงทำหน้าที่ได้แค่นี้นะครับเรานั่งก่อนไม่อยากให้ปะทะกันครับ อาจารย์เองก็ไม่อยากให้ รุนแรงนะครับไม่อยากให้รุนแรง เราคงแค่นี้ก่อนนะครับนั่งเลยครับนั่ง ครับเราไม่ปองร้ายกันนะครับขออภัยซึ่งกันและกันนะครับ เราได้คงได้แค่นี้นะ พระอาจารย์ช่วยดูแผลหน่อย ช่วยดูแผลหน่อยครับ เราลองดูแผลหน่อยนะ
ไปข้างหลังดีกว่า ใครมียามีอะไรครับ
เอาดูแผลหน่อยครับ มานั่งนี่นะนั่ง ทำแผลหน่อยทำแผลหน่อย
นี่เจ้าหน้าที่ตาม ญาติโยมจะล้มนะครับ
ทำแผลหน่อยเลย
โทษนะครับ
เดี๋ยวน้ำก่อนครับ
มีน้ำไหมครับ
น้ำ
ไม่พอครับ
น้ำมีครับ
เราหยุดแค่นี้ก่อนเราหยุดแค่นี้ก่อน
ขอน้ำอีกครับ พอครับพอ โทษนะครับ
แผงเหล็กไม่ต้องเอามาเอากลับไปก่อนเอากลับไปก่อน เดี๋ยวเราหยุดแค่นี้ก่อนเราหยุดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวเขาก็จะหยุด อะไรนะ ยังไม่รู้ยังตอบอะไรไม่ได้
ฝั่งนี้